สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับทุกคนครับ อันนี้พี่ก็มาแก้ไขทางลอดนะครับทุกคนครับเออเข้าเขาวงกตของพี่นะทุกคนนะให้เปลี่ยนใหม่นะครับทุกคนครับโดยที่นะครับทุกคนครับเราจะใช้เป็น trigger นะครับทุกคนครับนี่ base นะครับ มีประตูสี่อย่างนะทุกคนนะเอ่อโดยที่พี่สร้างเป็นบล็อกขึ้นมานะครับเนี่ยบล็อก door wall จากเดิมที่เป็นบล็อกเดียวใช่ไหมทุกคนแล้วเราทำเป็นแบบอากาศเดินทะลุนะครับแต่ปรากฏว่าพอเราเดินทะลุไปแล้วมันพอเราเข้าไปอยู่ตรงกลางอ่ะมันมองทะลุเห็นทุกสิ่งทุกอย่างครับทุกคนครับมันก็ มันก็ไม่ได้นะมันมองเห็นทะลุทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว monster ก็เดินผ่านไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยทำกลับใหม่ทุกคนให้มันเป็นหินแข็งเหมือนเดิมนะครับเออทำกลับใหม่ให้เป็นหินแข็งเหมือนเดิมแต่ว่า พี่สร้างมาเพิ่มนะครับสร้างมาเป็นสี่อันเลยครับ door wall หนึ่ง door wall สอง door wall สาม door wall สี่ครับโดยที่พี่ก็มาใส่ trigger แบบนี้นะทุกคนนะ door หนึ่งเนี่ยเออพี่ก็ถ้าสมมุติว่าพี่ก็ใส่ trigger เข้าไปนะครับถ้าผู้เล่นนะครับมาคลิกโดนบล็อกนี้นะครับเออมาคลิกโดนบล็อกนี้นะครับแล้วก็เช็คว่าบล็อกที่ถูกคลิกนะครับเออประเภทบล็อกที่ถูกคลิกนั้นเป็น door wall หนึ่งนะครับทุกคนครับพี่ก็จะให้ อ่า change นะครับ player location นะครับก็คือย้ายตำแหน่งผู้เล่นนั่นเองนะทุกคนนะเคลื่อนที่ผู้เล่นนะครับเอ่อย้ายผู้เล่นที่มาคลิกนะครับแล้วก็ใส่เลือกเป็นฟังก์ชันเข้าไปแบบนี้นะทุกคนนะเนี่ย offset ตัวนี้นะครับทุกคนครับเลือกเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกอ่าเป็น event position นะครับก็คือตำแหน่งที่ถูกคลิกนะทุกคนนะแล้วก็ใส่ย้ายเข้าไปนะครับทุกคนครับ ก็เป็นตามแกนนะทุกคนนะถ้าเป็นดอหนึ่งเนี่ยพี่เอาใส่ให้มันหันไปทางทิศเหนือครับเห็นไหมดูในแผนที่นะครับทุกคนครับเนี่ยพี่เอาหันไปด้านนี้ครับก็ให้เคลื่อนที่ตามแกน Z ขึ้นไปสามช่องนั่นเองนะครับทุกคนครับเนี่ยดอหนึ่งก็จะเคลื่อนที่ตามแกน Z ขึ้นไปนะครับข้างบนสามช่องนะครับส่วนดอสองนะครับก็ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับทุกคนครับก็เคลื่อนที่กลับลงมาก็เป็นลบสามนะครับทุกคนครับส่วนดอสามเอาไปใส่ทางทิศตะวันออกครับทุกคนครับก็จะเคลื่อนที่ตามแกน x นะครับทุกคนครับนี่แบบนี้นะครับแกน x สามช่องนะครับทุกคนครับดอสี่ก็เหมือนกันนะครับก็กลับด้านนะครับก็เป็นลบสามนะครับวิธีการเห็นไหมทุกคนพอเรากดเล่นนะครับเนี่ยพอพี่เข้ามาใช่ไหมมีประตูอยู่เยอะแยะมากมายนะครับพี่ก็กดเข้าไปชึบมันก็จะพาพี่เข้าไปอีกห้องนึงครับเนี่ยเห็นไหมชึบเข้าไปนะทุกคนนะทุกคนก็พยายามออกไปจาก เขาวงกตนี้ให้ได้นะครับแต่ว่าต้องระวังให้ดีครับเพราะบางห้องจะมีเซอร์ไพรส์อยู่นะทุกคนนะเข้ามาแล้วอาจจะต้องเจอกับ ตัว สัตว์ประหลาดนะทุกคนนะเออที่รอขย้ำทุกคนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องระวังให้ดีนะครับทุกคนครับ โอเค อ่ะ อันนี้ก็คือ วิธีการแก้ไขของพี่นะครับส่วนสัตว์ประหลาดเนี่ยมันจะเดินผ่านไปอีกห้องหนึ่งไม่ได้อยู่แล้วนะครับทุกคนครับเออพี่ไม่ได้หาวิธีไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยใช้เป็นแบบนี้แหละทุกคนแต่ถ้าเป็นเจ้า แมงมุมเนาะถ้ามันตัวเล็กมันอาจจะลอดช่องนี้ไปได้นะครับเออก็อาจจะมีการปล่อยแมงมุมเกิดขึ้นนะเอออาจจะมีการปล่อยแมงมุมเกิดขึ้นเสร็จแล้วก็ ทุกคนก็ต้องเอาชีวิตรอดไปให้ได้แหละเออแต่ทุกคนอาจจะเคยเห็นพี่ทำแบบแล้ว ทุกคนอาจจะบอกว่าเอ้ยวิ่งตรงไปเลยตรงไปอย่างเดียวนะครับ รอดแน่นะแต่พี่บอกเลยว่าพี่จะมีเซอร์ไพรส์รอทุกคนอยู่นะครับ ถ้าใครคิดว่าจะมาได้ง่ายๆนะทุกคนจะบอกเลยว่า รับรองว่าสนุกสนานนะครับ ส่วนอีกอันนึงนะทุกคนนะพี่เปลี่ยนนะครับ พี่เปลี่ยนสะพานนะครับ ทุกคนครับให้กลายเป็นบล็อกแบบนี้นะครับ ทุกคนครับเป็นบล็อกไม้แบบนี้ ตอนแรกเราวางสะพานติดกันใช่ไหมทุกคนนะแบบนี้นะครับเนี่ยเรียงเรียงกันไปแบบนี้นะครับเออปรากฏว่าถ้าเรายืนตรงกลางทุกคนเนี่ยถ้าเรายืนอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยระหว่างหลายบล็อกอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันจะมีบล็อกที่แตกใช่ไหมแล้วบล็อกอีกอันหนึ่งมันจะไม่แตกครับแล้วมันจะทำให้ผู้เล่นสามารถยืนอยู่ได้ครับแล้วมันจะรอดไปได้นะทุกคนนะพี่ก็เลยต้องทำใหม่ครับทุกคนครับก็เลยเอาวางแบบห่างๆกันแบบนี้ให้ผู้เล่นกระโดดนะครับ ทุกคนครับต้องมีทักษะในการกระโดดนิดนึงนะครับ ทุกคนครับเออแล้วก็พี่เนี่ยเราเลยเข้าใจเลยนะครับ ทุกคนครับว่าทำไมใน Squid Game เกมกระจกมันเลยต้องมีห่างกันนะครับหนึ่งช่องแล้วให้ผู้เล่นต้องกระโดดครับเพราะว่าเราจะไม่มีสิทธิ์แบบเหยียบสองอันได้ไงเราต้องกระโดดไปอีกอันนึงเลยครับถ้ามันแตกก็คือตกลงไปในลาวาเลยนะทุกคนนะแล้วพี่ก็ใส่ trigger เข้าไปครับทุกคนครับนี่แบบนี้ครับ ว่าอันนี้ trigger เหมือนกับ sugar block นะทุกคนนะเราก็ไปก๊อป sugar block มาครับเมื่อผู้เล่นขยับเขยื้อนนะครับเคลื่อนย้ายนะครับทุกคนครับและบล็อกที่เขาเหยียบอยู่ครับถ้ามันคือบล็อก bridge หนึ่งนะทุกคนนะเออก็คือบล็อกที่เราสร้างขึ้นมานะครับให้บล็อกนั้นแตกสลายครับแล้วก็เกิดการระเบิดขึ้นนะครับทุกคนครับเออนั่นเองนะทุกคนนะเหยียบปุ๊บแตกปั๊บแล้วก็ลงไปในลาวาเลยนะครับทุกคนครับนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือว่าเราจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่เอ่อ bridge effect explode หนึ่งเราไม่เอาแล้วทุกคนเอ่อเราต้องการให้มันเกิดไฟขึ้นครับทุกคนครับไฟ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 นะครับทุกคนครับมันไฟมันก็มีแต่แบบวนลูปนะทุกคนนะเออแบบนี้ไปปุ้มแบบนี้เลยครับเหยียบปุ๊บปุ้มออกมาแบบนี้ครับทุกคนครับจะได้ฮาดีครับทุกคนครับ <laughs> ตกลงไปในลาวาเลยนะทุกคนนะนี่นะครับเดี๋ยวเล่นให้ดูนะจะแบบนี้นะครับเหยียบปุ้มแบบนี้ครับทุกคนครับแล้วก็เอื้อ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 อ่ะนี่แหละเราก็จะใช้เป็นแบบนี้ทุกคนนะแต่ถ้าใครมีความเร็วที่เพียงพอนะไม่ว่ามันอาจจะข้ามได้นะครับมันเหมือนกับว่า trigger เกมนี้มันแบบมันขยับช้าก้าวหนึ่งอ่ะเออมันขยับช้าก้าวหนึ่งถ้าเราแบบเร็วพออาจจะรอดได้เดี๋ยวเราจะลองดูหน่อยนะทุกคนนะว่าถ้าสมมุติว่าพี่กระโดดแบบด้วยความเร็วสูงนะครับทุกคนครับแบบนี้นะดูว่าพี่จะรอดไหมครับทุกคนครับจึ๊บเอื้อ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 โอเคโอเคโอเคมันต้องเร็วมากๆอ่ะถ้าใครทำได้ก็ถือว่าเก่งอ่ะเออถือว่าความเร็วคุณเป็นความเร็วของปีศาจถือว่าเราหยวนหยวนให้นะถ้าใครกระโดดเร็วมากจนที่บล็อกมันแตกไม่ทันนะครับทุกคนครับแล้วสามารถข้ามไปบล็อกต่อไปได้ถือว่าคุณเก่งมากๆนะถือว่าให้ผ่านนะให้ผ่านตักข้ามมาได้นะครับทุกคนครับทุกคนก็จะได้ประตูนี้นะครับเข้าประตูนี้ไปจริงๆประตูพวกนี้ที่น่าจะเปิดรอได้เลยนะ พี่ให้มันเปิดรอให้เลยครับทุกคนครับพี่ให้มันเปิดรอให้เลย เออ อ่าถ้าผ่านด่านมาถึงด่านนี้แล้วเนี่ยใครข้ามไปก่อนได้คือไปได้ก่อนเลยนะทุกคนนะไม่ต้องรอเวลานะครับ อืมไม่ต้องรอเวลาใครข้ามมาได้ให้ไปได้ก่อนเลยครับ จึ๊บ จึ๊บนะครับทุกคนครับ ใส่เป็นบล็อก decorative ไปนะทุกคนนะ นี่นะครับเอาเป็นพื้นใส่ให้ดีนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะทุกคนนะนี่ก็เหมือนกัน จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ใส่เข้าไปนะครับทุกคนครับปึ๊บปึ๊บนะครับ decorative block บล็อกนี้นะครับจึ๊บก็ให้นะครับเสร็จแล้วก็เจาะทะลุด้วย เออ ลืมเจาะครับทุกคนครับ โปะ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  โปะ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 เรียบร้อยโอเค เออใครผ่านด่านนี้มาได้สามารถไปต่อได้ก่อนนะเออบอกเลยว่าผ่านเขาวงกตไปได้ คุณไปต่อได้เลยนะ ถ้าใครผ่าน Mastermind มาได้ ก็ควรจะไปต่อได้แล้วเหมือนกันนะครับทุกคนครับเออไม่ต้องรอไม่ต้องรอกันละ ตั้งแต่ตั้งแต่ด่านนี้ไปนะทุกคนนะเออให้ไปต่อได้เลยครับ จึ๊บ จึ๊บ decorative block เอ๊ะทำไมตรงนี้กำแพงมัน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 แค่สามช่องเองอะ อ๋อด้านนี้มันไม่ยื่นออกมาครับทุกคนครับโอเค มันเป็นรั้วมันเป็นรั้วพระราชวัง เข้าไปแล้วที่เข้าไปแล้วต้องอึ้งนะทุกคนนะ รั้วพระราชวังที่เข้าไปแล้วต้องอึ้ง โอเคนะครับผ่าน Mastermind ไปได้ต่อนะทุกคนนะมีแค่ด่านตรงนี้นะครับที่ทุกคนจะต้องไขกุญแจให้ได้ภายในเวลาที่กำหนดนะครับเออส่วนด่านพวกนี้นี่ อาจจะไม่มีเวลากำหนดแล้วกันนะทุกคนนะจะไม่มีเวลากำหนด ใครที่ไปช้า ก็ เอ่อเดี๋ยวเช็คพื้นที่เอาแล้วกันทุกคนเช็คพื้นที่เอาแล้วกัน ฆ่าไปทีละครึ่งครึ่งนะครับเดี๋ยวอาจจะมีการปล่อยหุ่นสังหารให้เกิดขึ้นมาเต็มไปหมด เออ ส่วนด่านนี้นะครับโอ้แต่ว่าด่านนี้นี่ก็ต้องเช็คเวลานะถ้าใครผ่านไปไม่ได้ก็จำเป็นต้อง ทิ้งเหมือนกันนะครับทุกคนครับเออต้องคิวกัน อืม ถ้าผ่านได้ก็มารอตรงนี้นะครับทุกคนครับโอเค เออเดี๋ยวเราสร้างเป็น air wall ดีกว่าเอาสร้างเป็น air wall กั้นดีกว่าทุกคนถ้าใครผ่านได้ก็คือลอดประตูแล้วก็มารอฝั่งนี้ได้เลยนะครับ อืม ไม่งั้นเดี๋ยวแมงมุมมันจะตามมาฆ่าอีกอะถ้าเขาไม่รอดข้ามมาเดี๋ยวแมงมุมจะตามมาฆ่านะครับทุกคนครับเออ เฮ้ย เราจะปล่อยแมงมุมดีไหมเนี่ยกลัวแมงมุมถ้าเกิดเราปล่อยแมงมุมในด่านเนี้ยพี่กลัวว่าแมงมุมมันไต่ข้ามกำแพงขึ้นมา เออแล้วก็ต้องมี air wall มากั้นมันอีกนะครับทุกคนครับแบบนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวถ้าเราไม่ได้ทำ air wall กั้นไว้ มันจะแย่มาก เออเดี๋ยวมันจะแย่มาก อืม ปราสาทคิมุระ อ๋อแต่ว่าถ้าคนมันผ่านไปถ้าถ้าเราไม่ไม่ไม่กั้นไว้ก่อนนะครับทุกคนครับถ้าคนมันผ่านไปได้แล้วมันจะสเปะสปะทุกคนเราจะไม่รู้ว่าใครผ่านไปแล้วบ้างเออ มีกั้นไว้เหมือนเดิมดีแล้วครับทุกคนครับกั้นไว้เหมือนเดิมดีแล้วเอาใหม่ใหม่ กั้นไปทีละอันนั่นแหละนะทุกคนนะ อืมไม่งั้นเดี๋ยวมันสเปะสปะแล้วเราจะไม่รู้ครับว่าใครผ่านไม่ผ่านใครยังรออยู่นะครับทุกคนครับเออเดี๋ยวคนนึงอยู่มุมนึงคนนึงอยู่มุมนึงดูยากนะทุกคนนะเออ ดูแลยาก ไปด้วยกันนี่แหละไปด้วยกันรอดไปด้วยกันตายก็ตายด้วยกันนะครับครับ อ่ะ ฉะนั้นล็อกไว้เหมือนเดิมนะ <laughs> ล็อกไว้เหมือนเดิมเออพอผ่านด่านหมดเวลางั้นก็มีเวลาแล้วก็ผ่านด่านก็ ล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับทุกคนครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า